เฮ้ยเฮ้ยฟุกมีปิ๊งเฮ้ยน่าสนนะ
ลิง
เนี่ย
เฮ้ย
ไม่โดน
โอ้
อ้าวโอ้ไม่โดน
ยนิดเดียว
เฮ้ยเข้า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 สวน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 
โหหมดเลยนี่หว่า
อุ้ย
เออ
กดไม่ทัน
ตายอยู่ดีนะ ก็ตายอยู่ดี
เออ หิว
เร่งเครื่องเร่งเครื่อง
เลี้ยว เลี้ยว
เร่งเครื่อง
<laughs> ไม่ดีเมื่อกี้ลาเวทโดนแค่ใครเองไม่ได้โดนคนนั้นนะ
เออ
โดนแอคคนเดียว
เหลี่ยมล่าง มันโดนบนไปแล้วอ่ะ
มีวิชั่น
เฮ้ย
กลางโดนกลาง
ตัวอะไร
อยู่นี่
โดนกลาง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 โดนไอ้เติ้งเติ้งวอล์กกลางนะวะ
มามามา
ได้
โดนมันเดดิกสองตัวนะ
โอ้ยสตาร์ท
ได้แล้วแหละ
สับสับสับได้ปะสับได้ปะสับได้ปะ เออ
ไม่ฟัง
โอ้โห
อุ้ย
กูไป
ปาดทีเดียว
Your middle tower is under attack.
ไม่แน่ใจมี vision บนนี้ป่ะพี่อะดูหน่อย
คือ
สวยสวยอยู่
กูมาทำไม
ไอ้กูโดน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 กอบกู
โอ้ย
ไอ้เจ้าวับทันปะวะ ลองดู กำลังวับอยู่กำลังวับไป
Your middle tower is under attack.
มีใคร
เกมจบอีกแล้วไปดันเลยดันเลยเดี๋ยวปักเสาให้
เหี้ย
เข้าสวย
แม่งเปิดมาหาย
เลย
The enemy's middle
ถ่ายฟุกมา
ไปเข้าบ่อ ไปคอในบ่อกัน เอา
เฮ้ย
โอ้โห ควีนไอ้เหี้ย Refresher ulti กูคนเดียวเลย นี่มันมีปัญหาเหี้ยอะไรกูเนี่ย
สวย
easy
easy ว่ะ
จีครับ
easy อยู่แล้วล่ะ